สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม วันนี้มาเจอกับใจหนุ่มเหมือนเดิมนะครับวันนี้ใจหนุ่มจะพาทุกท่านมา ต้มแซ่บปลาดุกนะครับผม ปะนะครับผมดู เครื่องปรุงกันนะครับ ทุกๆท่านนะครับผม นี่นะครับผม <coughs> ปลาดุกก็ใจหนุ่มล้างมา สามสี่ น้ำแล้วนะครับผม มาดูเครื่องปรุงนะครับมีข่ามีตะไคร้มีกระเทียมนะครับหอมแดงนะครับผม แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชี ต้นหอมนะครับผมแล้วก็พริก พริกแดงนะครับแล้วก็มะเขือเทศสองลูกเนาะมะนาวนะครับผม อันนี้ใจหนุ่มคั่วไว้แล้วนะครับผมพริกแห้งเนาะครับผม <laughs> แล้วก็มีเกลือมีชูรสนะครับผมวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมไปดูวิธีปรุงกันนะครับผม นี่ครับผมหลังจากที่ใจหนุ่มไปซอย มะเขือเทศกับมะนาวมาเนาะครับผมแล้วก็พริกพริกมาแล้วนะครับผม เครื่องปรุงใส่ลงไปก่อนนะครับผมกระเทียม กับ กับตะไคร้กับข่าลงไปก่อนนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับผม เดี๋ยวผักชีฝรั่งเดี๋ยวใช้ ตอนสุดท้ายนะครับ รอให้น้ำเดือดก่อนเนาะทุกท่านนะครับผม หลังจากที่น้ำเดือดมากๆแล้วนะครับผมจารย์หนุ่มก็ ใส่เกลือลงไปก่อนนะครับทุกท่านนะครับผม แล้วก็ ผงนัวนะครับ ใส่เยอะก็นัวเยอะนะครับผม <laughs> น้ำเดือดมากแล้วเนาะครับผม ใจหนุ่มก็จะใส่ปลาลงไปนะครับล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใจหนุ่มค่อนข้างสับชิ้นใหญ่นะครับผมทุกท่านต้องต้มนานนิดนึงเนาะครับผม ท่านที่ สับเล็กๆก็ต้มต้มแค่แป๊บเดียวนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ประมาณสามนาทีเนาะครับผม ปล่อยให้น้ำมันเดือดไปเรื่อยๆจนปลาสุกนะครับเพราะว่าเตะยังไม่ได้เนาะเดี๋ยวมันจะคาวเอานะครับผม ถ้าปล่อยอย่างนี้ก็รับรองนะครับสูตรนี้ไม่คาวแน่นอนนะครับผมทุกๆท่านนะครับ ต้มแซ่บปลาดุกก็ต้องใช้ไฟแรงนิดหนึ่งนะครับให้น้ำมันเดือดเนาะครับผมทุกท่านนะครับ เพราะว่าถ้าไฟไฟมันเบานี่มันอาจจะ น้ำไม่เดือดนี่มันจะคาวได้นะครับผมทุกท่านนะครับ ก็ตั้งให้น้ำเดือดนะครับผม ตอนนี้ก็ปลาดุกใจหนุ่มน่าจะสุกได้ที่แล้วนะครับผมทุกท่านนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวใจหนุ่มก็จะใส่มะนาวลงไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้วนะครับผมสุกดีแล้วนะครับผมใจหนุ่มก็จะ ลองดูหน้าตาปลาอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่พี่น้องสุกมากแล้วนะครับผม เนื้อออกจากกระดูกแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม ทีนี้ก็ใจหนุ่มก็ใส่มะนาวลงไปเนาะครับผม เพิ่มความ แซ่บนะครับ ยอดผักชีฝรั่งมาด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ใจหนุ่มปิดไฟแล้วนะครับผม นี่ใส่พริกขั่วที่ใจหนุ่ม ทอดไว้เมื่อกี้เนาะใจหนุ่มเอามาบดแล้วนะครับใส่เยอะๆจะได้แซ่บๆนะครับผม แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชี ต้นหอมนะครับผม นี่ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้น่าทานมากๆทุกท่านหอมมากด้วยนะครับผม จารย์หนุ่มบอกคำเดียวเลยนะครับ หอมสุดๆสูตรนี้อร่อยแน่นอนนะครับท่านที่ ยังไม่เคยทานก็ลองทำดูนะครับผมง่ายมากๆด้วยนะครับ หน้าตาของต้มแซ่บปลาดุกใจหนุ่มก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวใจหนุ่มพาไปลงถ้วยเนาะครับผม มาแล้วนะครับผม <laughs> ต้มแซ่บปลาดุกร้อนๆนะครับ มีไข่ด้วยนะครับผมทุกท่านโอ้กลิ่นหอมมากๆใจหนุ่มหิวข้าวมากเลยนะครับตอนนี้นะครับผม ลองทำดูนะครับใจหนุ่มคิดว่าน่าจะถูกปากหลายๆท่านด้วยนะครับผม แซ่บมากๆนะครับ นี่ปลาดุกเนื้อเน้นๆนะครับผม แน่นๆด้วยนะครับ เพราะว่า เพิ่งเอามาจากบ่อนั่นเองนะครับผม ได้มาแบบสดๆเลยนะครับ นี่ครับผมหน้าตา ต้มแซ่บปลาดุกของจายหนุ่มประมาณนี้นะครับ หิวข้าวแล้วนะครับผมทุกๆท่านนะครับมาทานข้าวกับจายหนุ่มนะครับผม โอ้ยหิวข้าวขนาดครับผม กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับผมซดน้ำร้อนๆไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จายหนุ่มขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้จายหนุ่มนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จายหนุ่มขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม